ห้า นิสัยของคนที่คุณต้องมีอยู่ใกล้ตัว ยอมรับว่าคนสมัยนี้หาดีๆมีได้ยาก ไม่ใช่ว่าคนไม่ดีกันไปหมดหรอกนะ ก็แค่เราทุกคนพยายามจะเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่คนบางคนดันเลือกใช้วิธีผิดๆ เลือกที่จะทำในแบบที่ไม่ดีกันเป็นส่วนมาก ทั้งที่จริงๆแล้วสิ่งที่จะช่วยให้ทุกคนอยู่รอดไปได้ดีในชีวิตก็คือสังคมที่ดีที่เข้มแข็ง ที่ที่คนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คนที่จะเป็นลมใต้ปีกให้คนอื่นได้ เป็นฝูงนกที่แบ่งหน้าที่กันในทีม บินไปด้วยกัน เจริญไปด้วยกันได้ดีนั่นเอง เอาว่าคนแบบที่คุณควรมี หรือเป็นคนที่ควรแวดล้อมคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่ด้วยยามคุณทุกข์ ยินดียามคุณมีสุข ตักเตือนยามคุณหลงทางอะไรแบบนี้ แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ มาค่ะ จะเล่าให้ฟัง ข้อหนึ่ง ไม่แข่งขันกันเอง ทีมเวิร์กเป็นสิ่งสำคัญในการนำพาหมู่เพื่อนฝูงให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ให้สังเกตเอาง่ายๆ คนไทยที่ทำมาหากินเกี่ยวกับค้าขายเก่ง ส่วนมากจะมีเชื้อสายจีน หนึ่งในข้อสำคัญในการอยู่ร่วมกันของคนกลุ่มนี้คือ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพวกเขาจะไม่แข่งขันกันเอง ทั้งที่ค้าขายเหมือนกัน มีอะไรก็จะแบ่งปันแลกเปลี่ยนกัน และหากยิ่งเป็นการบริการของเพื่อนหรือญาติกันเองแล้ว แน่นอนเขาเลือกที่จะทำการค้าขายกันเองก่อนเสมอ ที่พวกเขาเลือกทำแบบนั้น ก็เพราะอุดหนุนกันเอง เงินทองก็อยู่ในพวกกันเอง ช่วยเหลือกันให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน เพื่อนที่ดีเราควรเลือกคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ คนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ช่วยกันให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันได้ถึงจะดี ข้อสอง ไม่อิจฉา คนที่มีมิตรดีนั้นต่างคนจะช่วย support สนับสนุนกันและกัน เหมือนเรื่องเล่าที่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น หากคุณเปิดปั๊มน้ำมันหนึ่งแห่ง ภายในปั๊มนั้นจะมีร้านค้าหลากหลายแบบด้านในเพื่อให้บริการลูกค้า จะเปิดร้านแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เอื้อเฟื้อกันและการมีระเบียบแบบแผนสะอาดสะอ้าน แต่หากเป็นอีกประเทศหนึ่งตามเรื่องเล่า หากมีปั๊มน้ำมันมาเปิดแล้ว จะมีการเปิดปั๊มน้ำมันแข่งขันกันขึ้นอีกฟากฝั่ง มีร้านค้าที่เหมือนเหมือนกัน เพราะร้านแบบนั้นขายดี ต่างก็อยากจะขายดีบ้าง ต่างก็แย่งชิงลูกค้ากันไปมา มีขยะ มีพื้นที่เปียกแฉะเลอะเทอะไปหมด เพราะต่างฝ่ายต่างเกี่ยงกันดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่ แบบว่าเธอทำได้ ฉันก็ทำได้แบบนั้นนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆ สองตัวอย่างที่เคยได้ยินมา แบบไหนที่ดีกว่าในมุมมองของลูกค้า ก็ต้องเป็นแบบแรกถูกต้องไหมล่ะ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันสร้างผลดีกว่าเสมอ ข้อสาม ไม่ว่าร้าย คนที่มีจิตใจดีจะไม่พยายามคิดอะไรด้านเลวร้าย ต่อให้เจอเรื่องร้ายๆ เรื่องด้านลบทั้งหลาย พวกเขาก็จะพยายามดึงสติให้กลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด เพราะเขาทราบดีว่าการคิดลบเป็นตัวบั่นทอนกำลังใจ บั่นทอนจิตใจได้มากทางหนึ่ง การพูดจาก็ไม่ต่างกัน คนพูดจาร้ายกาจก็กลั่นออกมาจากใจที่ร้ายๆนั่นด้วย กว่าที่คำพูดจะออกมาจากปากได้ มันได้ผ่านกระบวนการทางการคิดมาเรียบร้อยแล้ว ถึงจะเป็นแบบคิดมาก หรือคิดน้อยไปจนปากไวไปบ้าง บางครั้งก็เถอะ ดังนั้นหากอยากมีมิตรดีแวดล้อมไปด้วยคนดีๆ ที่จะพากันเจริญส่งเสริมให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ คำพูดก็เป็นสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง การว่าร้ายใดๆ ให้ใครหรือกับใคร มันส่งผลเสียกว่าที่คุณคิด ทั้งกับใจคุณเอง ทั้งกับคนอื่นด้วยเช่นกัน ข้อสี่ เมื่อมีสุขก็ยินดีไม่อิจฉา คนน่ารักอีกประเภทคือ คนที่พร้อมจะยินดีกับคนอื่น คนแบบนี้น่าคบหาเป็นอย่างยิ่ง เพราะคนส่วนมากเวลาเห็นคนอื่นได้ดีมีสุข มักมีอารมณ์อิจฉาริษยาคนอื่นเกิดขึ้นมาทันที เพราะในใจลึกๆของเราทุกคนก็อยากได้ดีมีความสุขสมปรารถนา และเวลาใครมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ก็ย่อมเป็นธรรมดาที่คนที่ได้รับรู้ ก็จะมีการอยากได้อย่างเขาบ้าง คิดว่าทำไมเรื่องดีๆแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับเราบ้าง แต่หากคนนั้นๆสามารถควบคุมอารมณ์อยากมีอยากได้ของตนเองได้ และสามารถแสดงความยินดีกับผู้อื่นได้อย่างจริงใจ คนแบบนี้จะน่านับถือเป็นอย่างมาก เป็นคนน่ายกย่องมีจิตใจดี รู้จักคิดมีจิตใจสูงส่งน่าชื่นชม ข้อห้า ผิดก็ตักเตือน จะมีคนประเภทหนึ่งที่จะมีเพื่อนไม่ค่อยมาก เพราะเป็นคนที่จริงใจและก็กล้าที่จะคุยกับมิตรสหายยามเขาทำอะไรผิดแนวทาง เขาจะเป็นคนคอยดึงเพื่อนฝูงไว้ยามเป๋ออกนอกแนว ซึ่งคนบางคนก็ไม่ชอบเพื่อนแนวนี้ คนส่วนใหญ่อยากได้เพื่อนเฮไหนเฮนั่น ถือหางกันจะดีกว่า ทั้งที่จริงบางเรื่องเพื่อนก็อาจคิดน้อยไปนิด ทางที่ดีควรสะกิดกันเตือนกันถึงจะถูกต้อง สิ่งที่ดีกว่าการปล่อยให้เพื่อนของคุณไปมีเรื่อง หรือไปโดนคนอื่นต่อว่าเอา คือต้องเตือนเพื่อนกันเองก่อนจะดีกว่า เพื่อนของเรา เราเองควรกล้าที่จะตักเตือน เราต้องปกป้องเขาก่อนถึงจะถูก อย่าปล่อยให้เพื่อนโดดเดี่ยวทางความคิด แบบว่าคิดเข้าข้างตัวเองไปเรื่อย ว่าคิดดีแล้วทุกเรื่อง บางทีความกล้าหาญก็อาจมาในรูปแบบของการกล้าตักเตือนเพื่อนก็มีได้นะ และนี่ล่ะ นิสัยของผู้คนดีๆ ที่คุณควรต้องมีอยู่ใกล้ตัว คนที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต การงานและครอบครัวได้ คนที่ปรารถนาดีกับคุณอย่างจริงใจ หากอยากมีคนดีๆ น่าคบหาแวดล้อมตัวคุณ คุณเองก็ต้องเป็นคนที่คนอื่นอยากคบหาด้วยเช่นกัน แนวทางง่ายๆ ที่ทำได้ไม่ยากค่ะ ลองดูนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ